สวัสดีครับพี่น้องครับ คลิปนี้เขาอยู่กันที่ บ้านปอครับตำบลกุมภวาปีอำเภอกุมภวาปีจังหวัด อุดรธานีนะครับ มื่อนี้ทำการติดติดตั้งเครื่องสีข้าวรุ่น WL สองศูนย์ศูนย์ ตะแกรงกลมนะครับ จุดที่ติดตั้งอยู่นี่เป็นบ้านสวนครับ บ้านสวนลุงปอครับอยู่นี่เพิ่นบริการ มีต้นทุเรียนขายครับ ในเครือของ อ่า ปอมินิมาร์ทปอซุปเปอร์มาร์ท ปอซุปเปอร์มาร์เก็ตปอซุปเปอร์มาร์ท อยู่ใน โตกุมภวาปีนะครับ บริเวณใหญ่ครับกว้างขวางครับ อู้นครับกลัวที่ไปสุด นี่คือบริเวณรอบๆที่เขาติดตั้งเครื่องนะครับ จุดตั้งเครื่องอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้เนี่ย เป็นต้นทุเรียนครับ ต้นทุเรียนต้นละเก้าสิบเก้าบาท เนี่ยครับต้นทุเรียน อยู่ฝั่งนี้ก็จะเป็น อ่า สวนทุเรียนที่เพิ่นปลูกแล้วนะครับ
บ้านปอตำบลบ้านปอตำบลกุมภาวา
เนี่ยบ่แม่นข่อยว่าตำบลพิษหรอบ่ว่าหั่น บ้านปอตำบลบ้านปอบ่
กุมภาวา
ตำบลกุมภาวา
บ้านปอ
โอ้ข่อยว่าถือยุคสนะข่อยว่าข่อยว่าผิด เนี่ยเพิ่งติดตั้งแล้วครับเก็บสีเก็บรายละเอียด เดี๋ยวให้สร้างซ่า เพิ่น บอกกล่าว เจ้าที่เจ้าฐานครับ เพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นก็คืออยู่ดอก เป่าสักเคเป็นอยู่บ่ขนาด
มันต้องไปเป่าดอกโอเคเป่าได้ยัง
เออเราอยู่เป่าสักเค
ขยับไปอีกอ่ะ จะไปหนาว
เบื้องข้างไกลเบื้องเหรอ เดี๋ยวในระหว่างที่ สร้างเติงกำลังเก็บรายละเอียดเก็บสีครับพาพี่น้องเบื้องสเปคเครื่องก่อนครับ เครื่องนี้เป็นเครื่องรุ่น WL201 นะครับเพิ่มมากก็คือตัวตะแกรงกลมเล็กหนึ่งตัวคัดเกรดเขาครับ ตัวนี้สามารถสีเขาขายส่งได้เลยนะครับ เป็นหินนอน หินยี่สิบสี่นิ้วเส้นผ่าศูนย์กลางเก้านิ้วเครื่องสองลูกครับ เครื่องนี้เป็นไฟที่เฟสครับไฟสามเฟส มอเตอร์สิบแรงหนึ่งตัว แล้วก็มอเตอร์ สองแรงชุดทำความสะอาดข้าวเปลือกหนึ่งตัว เครื่องนี้จะจะบ่มีหลุมเทเข่านะครับจะเป็นกระบะเทกระบะร้อยครับแต่ว่ากระบะก็บ่ได้สูงครับ นี่ประมาณวางเพียงเพียงขาองค์เนี่ย ขาองค์นี่เพิ่นหูจักบ่เพราะว่าขาองค์ ขา ต้นขาต้นขาประมาณต้นขา เออครับภาษากลางๆเพิ่นว่าประมาณต้นขา ฝั่งนี้จะเป็นชุดทำความสะอาดข้าวเปลือกนะครับ ชุดทำความสะอาดข้าวเปลือกก่อนสีก่อนส่งเขาไปหาหัวสี เขาต้องดีจากต้นทางครับบ่มีสิ่งเจือปนบ่มีเบียนหยาปนมา เราจึงส่งเขาที่สะอาดเข้าไปหาหัวสีนะครับ
สายพันธุ์ลงสีอันนี้บ่ที่เขาว่า
เบื้องด้านบนครับ อ่าจะมีบันไดขึ้นที่ ด้านหลังนะครับเวลาขึ้นมาดูแลเครื่องมา service เครื่องกะ ง่ายครับอู้กำเอาสีเต็มมือเลย โครงสร้างมาตรฐานแข็งแรงครับ วิธีการปรับยาง การอ่า พี่น้องมือใหม่ผู้ใส่งานไม่ค่อยเป็นเขาจะมีวิธีการปรับยางวิธีการเข่ายางให้นะครับติดอยู่ที่ นี่ครับติดอยู่ที่ตัวหินนะครับ เดี๋ยวจังเราจะพา เบิ่งอีกรอบครับเวลาสีเขา เบิ่งระบบการสีเข่าครับจะเป็น อ่าตัวนี้ก็จะเป็นสีเข่าร่วมครับ สีเข่าร่วม สีเข่าแยกเข่าที่หนึ่งเข่าทอนแยกสองช่องครับ จะสีแยกสีร่วม พัก โยกที่ล่างเลยครับ นี่ครับ แยกร่วม เนี่ย รวม แยก นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ใส่คู่ถังกะละมังซ่อนจะอยู่ไสน่ะ
กำลังเข้ามาครับ
คู่ถังกะละมังซ่อนพนคู่ถังกะละมัง ปิบนะ เออ เอาเขามาเทสครับเอาเขามาลอง
จานคือบ่ห้อง
ห้องเลยได้ห้องเออหัน
เหยียบเกือบ เหยียบตีน
กูบ่เหยียบเหยียบบ่ถือเกือบ เกือบเกือบว่าเกือบข่อยได้เนี่ย เนี่ย เกือบข่อย เดินเครื่องเปล่าครับ ตอนนี้กำลังจะทดลองเข่ากระสอบแรก ตัวนี้เป็นเทเข่าที่ ระดับระดับอ่าประมาณ เลื่อยเข่าขึ้นมาครับประมาณระดับหำ <laughs> ว่าลูกค้าเป็นสั่งแบบบ่มีหลุมนะครับ เทเข่าต่ำครับประมาณต้นขา เทเขาที่กระบะนี่ก็เขาจะถูกลำเลียงกันไปโดยเสากระบอกต้นนี้ครับจะส่งไปหาชุดทำความสะอาดข้าวเปลือก ชุดทำความสะอาดข้าวเปลือกตะแกรงร่อน เพื่อคัดสิ่งเจือปนพวกเม็ดหญ้าพวกฟางหักเขารีบออกก่อนครับหลังจากนั้นจะส่งเขาที่สะอาด เป็นไปหาหัวสีครับ นี่ครับ นี่เขาพึ่งมา ตัวนี้คือเขาเปลือกที่ถูกส่งมาจาก ที่ผ่านชุดทำความสะอาดข้าวเปลือกมาแล้วนะครับจะถูกส่งมาหาหินหัวแรกหินหัวแรกจะเป็นหัวปอกครับหินหัวแรกเขาจะปอกปอกเขาจะส่งเขามาหาหินหัวสอง เบิ่งอัตราการปอกอะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ มันจะเป็นอันนี้ มันคือข้าวเหนียวแดงครับข้าวเหนียวแดง ตัวนี้คือคัดแล้ว สังเกตเบิ่งห้ำครับห้ำลงมาเลยจะห้ำเป็นห้ำสีแดงๆ เพีย แดงจึงคือมันแดงน้ำมันแดงน้ำเข่านะเป็นข้าวเหนียวแดงครับ ตัวนี้เป็นสีขาวร่วม สีข้าวรวม เอามัน กำขาวว่ามันกดโฟกัสกล้องบ่ได้ นี่ครับมันจะออกเป็นแดงๆมันจะคัด คัดขาวแห้งบ่ได้ครับเพราะว่ามันเป็นตามธรรมชาติของเขาครับตัวนี้คือข้าวเหนียวแดง นี่ข้าวปลายครับ ข้าวปลาย ตัวนี้คือสีร่วมครับกรณีที่จะสีแยกก็คือโยกคันโยกครับโยกคันโยกขึ้นด้านบนจะสีแยกเป็นเข่าที่หนึ่งที่สองเข่าที่หนึ่งที่สองเนี่ยคือเข่าเต็มเม็ดกับเข่าทอนครับไหลลงสองช่อง นะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้เฮ็ดผนังกั้นนะครับเดี๋ยว คนจะเฮ็ดผนังกั้นเนี่ย กันแยกระหว่างตัวลงสีกับตัวของแกบจะแยกออก ตัวนี้ลมมันก็ตีกลับครับ ฝุ่นมันจากไงก็ไปหาเจ้าของย่ามเฮ็ดงาน ฝั่งนี้จะเป็นชุดทำความสะอาดข้าวเปลือกครับ คัดแยกสิ่งเจือปนก้อนทรงเข้าหาหัวสี ยิ่ง การเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าซุมือนี่หน้ายุคปัจจุบันนี่ส่วนใหญ่จะเป็นหน้า วานครับ หน้าวานปัญหาที่เจอคือ หญ้าหลายเม็ดหญ้าหลายครับเวลาสีเขามาแล้วเขาบ่สะอาดนี่เม็ดหญ้าดำๆปนไปกับข้าวสาร มันก็ มันก็บ่เป็นตะกินเนาะ เนี่ยก็ถือว่ามีความสำคัญนะครับชุดทำความสะอาดข้าวเปลือกนี่แนะนำพี่น้องเลยนะครับ อยากเล่นลูกสีก็แนะนำให้มีชุดทำความสะอาดข้าวเปลือกทำความสะอาดข้าวก้อนสีนะครับ เนี่ยเห็นปะ พวกเม็ดหญ้าพวกฟางหักคัดแยกสิ่งเจือปนออก ก่อนส่งเข้าหาหัวสีนะครับพี่ อ่าแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมี นี่ครับ โอ้ยฝุ่นฝุ่น ลมมันตีกลับครับ การออกแบบดีไซน์ก็ ออกแบบให้พี่น้องใส่งานง่ายครับ สร้างหมูกับ สร้างซ่า กำลังเทศการใส่งานวิธีการปรับยางให้ ลูกค้าครับ ปรับยางให้ผู้ที่สีเขา นี่ครับสองคนสามคนกับผู้อยู่เทิงนี่จะสี อันนี้หน้าเจ้าของเครื่องครับเสือไล่ ก็ฝากพี่ฝากน้องมานํครับ วิไลการช่างบ้านโกทา ตำบลหนองเอืองอำเภอราศีสไลด์จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องต้องการเครื่องสีเข่าเครื่องคัดเมล็ดพันธุ์เข่าหรือว่าจะเป็นเครื่องบดครับติดต่อเขามาได้ อ่าทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ แปด ห้า สาม หรือจะ add ไลน์ครับมาคุยกันกับ ศูนย์ เก้า สอง สี่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หก สอง นะครับติดตามผลงานทางช่อง YouTube กะวิไลการช่างบ้านโกทาติดตามเพจผลงานกับวิอ่าทาง Facebook กับวิไลการช่างบ้านโกทานะครับเอาเป็นว่ามื้อนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมพบกันคลิปหน้ามื้อนี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ